แล้วคนนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอคะน้องนท
อืม เจนนี่ค่ะ
อ๋อ เจนนี่ นี่ มาโรเซ่ มาลิซ่า มาจีซู มาเจนนี่ ทั้งวงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นอตค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมบนมือถือกันค่ะ ซึ่งเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้มีชื่อว่า
เกมแต่งตัวอนิเมะสำหรับสาวๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เราจะต้องแต่งตัวให้กับสาวๆ ซึ่งความสวยของแต่ละคนเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะคะ โดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะแต่งให้คนไหนดี และตอนนี้นะคะพี่น้อยกับน้องนทก็เลือกไปแล้วค่ะสี่คน
เดี๋ยวไปเล่นกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เข้าเกมมาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ เข้าเกมมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้เลยนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ฉันน่ะชื่อโลเซ่นะ วันนี้ฉันน่ะมีนัดเพื่อนๆไปที่ทะเลกัน เดี๋ยวฉันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะมาช่วยโลเซ่แต่งตัวกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวโลเซ่นะจะแต่งให้สวยที่สุดในแก๊งเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกทรงผมกันก่อนเลยนะคะ โห ทรงนี้ก็สวยสวย โอ้สีน้ำตาลออกแดงก็สวยสวย ทรงนี้ละกัน เชอรี่อ่ะ เอ้ย โลเซ่อ่ะเลือกแล้วว่าจะเอาอันนี้ เดี๋ยวเรามาเลือกเสื้อกันดีกว่าค่ะ อุ้ยแขนสั้นสวยมาก มีหลายสีเลย อ่าเป็นสีนี้แล้วกันค่ะ สีฟ้า เอ้ยเอานี้ดี นี่ดี อันนี้ดีกว่า นี่ล่ะต้องสวยที่สุดในแก๊ง มา เราจะใส่กระโปรงหรือกางเกงดีนะ กางเกงก็สวยสวย โอ้ขาสั้น กระโปรง โอ้โห กระโปรงก็ สวยมากเลยนะเนี่ยงั้นเอาตัวนี่แล้วกัน สีฟ้าสวยๆ ต่อไปเราไปเดินหาดแล้วไม่สมควรที่จะใส่รองเท้าส้นสูง ใส่เป็นรองเท้าแตะดีกว่า นี่ มีสองสี มีสีนี้นี่สีม่วง สีฟ้า เอาสีฟ้ากันเข้ากับชุดดี ต่อไปเรามาเลือกหมวกกันเลยค่ะ น้องรถค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้โรเซ่วุ่นวายมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะเลือกหมวกไหนดี
อืม เอาหมวดนี้ไหมคะ
น่าจะได้นะคะ
นี่
โห ขอบคุณนะคะน้องๆทั้งสองคน เนี่ยเป็นเพราะน้องๆเนี่ยพี่เลยได้หมวกมา สิ่งที่สำคัญคือแว่นเลยค่ะ แว่นเนี่ยเราต้องเอาให้เลิศที่สุด เอาอันไหนดี งั้นเอาเป็นสีส้มแล้วกัน สวยมาก เอ๊ะหรือสีฟ้าดี สีฟ้าไม่สวยอะ เอาเนี้ยแหละ ถึงแล้ว ตอนนี้โรเซ่ก็มาถึงที่ทะเลแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโรเซ่ขอไป ขอไปหาเพื่อนกันนะ บ๊ายบาย เรานะคะใส่ลุกไปเลย ลิซ่านะคะ วันนี้ลิซ่านะคะ จะไปงานวัดตามตามที่นัดกับเพื่อนๆไว้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ลิซ่าไม่รู้จะเอาชุดตัวไหนไปดี เพื่อนๆช่วยลิซ่าเลือกหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลย ถ้าได้เลยงั้นไม่เกรงใจนะ ช่วยเลือกหน่อยนะคะ
อืม
ได้แล้วเสื้อตัวนี้เหมาะกับไปงานวัดมากรองเท้าคู่นี้ละกัน ต่อไป เรามาเลือกรองเท้ากันดีกว่าค่ะ รองเท้ารองเท้า อืม เอาเป็นผ้าใบไปแล้วกันนะคะ แต่ขอผ้าใบสีน้ำตาลนะ ไปมาเลือกกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ อืม เอาสีชมพูแล้วกันค่ะ ไหนๆชุดก็มาสีชมพูแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเอาสัตว์เลี้ยงไปตัวนึงก็แล้วกันนะคะ
<laughs>
อ่า งั้นเอาเจ้ากระรอกเลยกัน มา มาค่ะ เย้ ทีนี้ก็ถึงงานวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวลิซ่านะคะ เดี๋ยวลิซ่าขอไปเที่ยวก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะให้น้องนนท์นะคะ ลองแต่งตัวให้กับสาวๆของเราดู นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องนนท์จะแต่งเป็นตัวอะไรก่อนคะ
อืม จะแต่งเป็นตัวนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
จีซูค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยจีซูแต่งตัวหน่อยนะคะ ไปเกาหลีก็ต้องใส่เสื้อหนาๆหน่อยนะคะ ต่อไปเรามาเลือกแจ็คเก็ตกันเลยนะคะ นี่เอาตัวไหนดีต่อไปเราไปเลือกถุงเท้ากันเลยนะคะ
แต่เราต้องเอาไปแต่แขนเราต้องใส่รองเท้ายาวนะคะน้องนทไม่งั้นหนาวขาแน่ๆ
มีจริงนะคะงั้นเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะต่อไปรองเท้าเลยค่ะ
ต่อไปเอา
รองเท้านี่ต้องเป็นรองเท้าบูทนะคะ
โอ้เหมาะจริงๆด้วย
เดี๋ยวต้องเอาสีดำค่ะไหนๆก็มาขาวแล้วก็ต้องดำ
<laughs>
ต่อไปหมวกค่ะ
เอาหมวกไหนดีนะคะเนี่ย
เราต้อง หมวกนี้ดีไหมคะเหมาะกับไป ที่เออเนี่ยเราต้องเลือกทรงผมมาแล้วอะไรเงี้ยมันเอียงอ่ะนี่เอาตรงนี้
เอาสิ
แล้วก็ ต่อไปถุงมือถุงมือ อืมเอาถุงมืออันไหนให้จีซูดีคะ
อันนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็กดต่อไปเลยค่ะ
โบจำเป็นไหมอะคะ
จำเป็นนะคะหรือไม่จำเป็นก็ได้แล้วแต่น้องนุชค่ะ
เอาอันนี้ก็กันค่ะ
ต้องใช้ผ้าพันคอหรือเปล่าคะนี่ผ้าพันคอเต็มเลย เลือกผ้าพันคอเลยค่ะโอ้มาถึงก็เอาเลยเหรอคะ
เอานี้
แต่พี่น้อยคิดว่าอันนี้มันเข้ากว่านะคะ
จริงด้วย อืมต่อไปกระเป๋า อืม
ร่มมันไม่จำเป็นนะคะฝนมันไม่ตก
อืม <laughs> พาสัตว์เลี้ยงไปด้วยเลยกว่าเอาเป็นตัวไหนดี
แพนด้าไหมคะแพนด้าเขาชอบอยู่ในที่ที่แบบหิมะตก อู้หมูมา แล้วมาแล้ว
ตอนนี้ขอไปเที่ยวเกาหลีก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้กับสาวสวยคนสุดท้ายกันเลยนะคะ
แล้วคนนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอคะน้องโน้ต
อืม เจนนี่ค่ะ
อ๋อ เจนนี่ นี่ มาโรเซ่ มาลิซ่า มาจีซู มาเจนนี่ ทั้งวงเลยค่ะ
<laughs> เอาตัวนี้แก้แล้วกันค่ะ
<laughs> ค่ะ
อืม
เจนนี่ต้องไปงานวะ ต้องไปโรงเรียนนะคะน้องนท
อืม
นี่มาเลือกชุดเลย ชุดต้องเป็นสีขาวค่ะ
อืมอันนี้
อ่า ต่อไป เก็บ
เก็บเอาเป็นไหนดีคะ อืมเอาเป็นอันนี้ดีไหมคะพี่น็อต
ก็ดีนะคะ
อืม
อันนี้เสื้อยาวเราไม่จำ ต่อไปเราก็จะมาเอากระโปรงกัน
เอ๊ะกระโปรงไหนดีนะ มีกระโปรงเพียบอยู่นะเนี่ย ขอเป็นกระโปรงนี้ก็กัน
อืม
แต่ขอไปซื้อกันนะ
อ่า ได้กระโปรงมาแล้ว
นี่
ต่อไป เราจะเลือกเป็นถุงเท้า
กับ เอาถุงเท้าไหนดีคะ พี่นาช่วยน้อง พี่นาช่วยเจนนี่เลือกได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ ถุงเท้าสีขาวไหมคะ
อืมน่าจะเหมาะนะคะ โอ้เหมาะจริงๆด้วย ต่อไปรองเท้า
รองเท้าต้องเป็นรองเท้านักเรียน
เอานี้ไหม อ่านี่เหมาะแล้ว ถุงมือจำเป็นไหมคะ
ไม่จำเป็นนะคะ
อืม
โนลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าคะ
ลืมอะไรอะคะ
โอ้
น่าได้แล้ว
ได้แล้ว ต่อไป
ต่อไป
ไม่ใช่
ต่อไป ต่อไปกระเป๋า เอาเป็นกระเป๋า
แว่นก่อนแว่นก่อน
ต่อไปแว่น เอาอันไหนดีนะ
เราเป็นเด็กสายเนิร์ดเราก็ต้องใส่แว่น หนาๆเลยค่ะน้องนทอันนี้หรือเปล่าคะ อื
โอ้
ม สวย มาต่อเลยกระเป๋า
กระเป๋าเอาเป็นอันนี้ดีไหมคะเนี่ย แต่ไม่เหมาะนะ งั้นขอ
ลายแมวไหมคะ
งั้นขอเป็นลายแมวก็เอา ขอเป็นลายแมวก็แล้วกันนะคะ
สัตว์เลี้ยง โรงเรียนบอกว่าเอาไปได้ แต่เอาไปได้แค่ตัวเดียวนะ <laughs> ไม่งั้นเต็มโรงเรียนแน่
อืม ขอเป็นเจ้ากวางก็แล้วกันนะคะ
กวางจิ๋ว
เดี๋ยวเจนนี่ขอไปโรงเรียนกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ทั้งสี่สาวเนี่ยสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เกมนี้นะคะก็เป็นเกมแต่งตัว ที่น่ารักอีกเกมหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นก็ลองไปโหลดดูสนุกมากๆเลย เพื่อนๆชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราที่ช่อง
นับแอนนะสาวันนะซันดี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ลองไปโหลดดูสนุกมากๆเลย